แจกแล้วทองล้านคนที่ สิบเก้า ทองล้านที่พลิกชีวิตได้ต่อยอดสานฝันสร้างอาชีพ
ใช้หนี้ให้แม่ก่อน อยากจะไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเสื้อผ้าแบรนด์
จับล้านครั้งที่ ยี่สิบ พุธที่ หก สิงหาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ไว้เขาไม่สนเขาไม่สน
เฮ้ยใช่สิหัวใจฉันน่ะมันก็เหมือนกับหัวหินให้เธอมาเช็คอินแล้วก็ไป
โอ้ย
ที่คุยกับใครเอาจริงๆก็จริงจังนะ
อ่ะ อ่ะ
ถ้าอยากจริงโจ้ป่านเนี้ยพี่ไปออสเตรเลียแล้วเฮ้ย
อยากจะบอกนะทั้งคุณชนะแล้วก็บอกคุณผู้ชมด้วยว่าถ้าเกิดว่าอยากมีโชคเข้าข้างบ้างต้องนี่เลยค่ะกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
เนี่ยจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนแค่เขียนบีบส่งแล้วเล็งมาตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะน้องสาวบาวแดง
ใช่แล้วค่ะ สามารถส่งมาได้ที่กล่องรับฝาชิงโชคและที่ร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งตู้ปณสองบางปะกง ฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
คาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้ววันนี้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด จะเป็นของใครมาลุ้นกันเลยค่ะ
ยื่นออกไปเพื่อจะหาผู้โชคดีแล้วครับเอ้าจะได้ไหมครั้งนี้จะเป็นผู้โชคดีจากที่ไหนและตอนนี้ได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณจิรโชติเดยดีจากจังหวัดอุดรธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด